พี่นินครับไอ้แล้วอย่างบริเวณเนี้ยที่ผมเห็นเนี่ยมันมีความเขียวแล้วมันมีเหมือนหญ้าขึ้นหญ้าอะไรทั้งที่แบบรอบนอกเนี่ยมันแห้งแล้งอะไรเงี้ยพี่มีวิธีดูแลพื้นที่ในโซนเนี้ยยังไงบางพี่การให้น้ำการอะไรยังไง
ใช่ทำไมมันถึง
หญ้าของเราจากพื้นที่ดินที่ขาวหมดนะ
ครับ ครับ
ไม่มีหญ้า
อ่าครับใช่ครับ
จนผมคิดว่าจะต้องหาหญ้ามาปลูกเพื่อความเข้าใจคือว่าผมอยากให้
รักษาความชื้น
รักษาความชื้น
ครับ
อ๋อคุมดิน
ใช่
ครับ
จนต้องไปเอาฟางมาคุมนะ
ครับ
พอผ่านไปได้ มะขามเทศปลูกไปได้9 เดือนหญ้าก็ขึ้นแล้ว
หญ้าขึ้นเองครับ
อ๋อแสดงว่า
ขึ้นพอขึ้นเราก็ไม่ต้องทำอะไรเราก็แค่ตั
ครับ
อ๋อก็คือไม่ได้ลง
ดอย่างเดียว
ครับ
อันนี้คือมันขึ้นมาเอง
ขึ้นมาเองครับ
อ่าครับ
อ๋อ
นี่คือสภาพดินมันได้
สภาพดินมันเริ่มกลับมามี
ครับ
ใช่ครับ
ชีวิต
จากที่มันไม่มีหญ้าเลยนะตรงนี้
ครับ อ่าครับ
จากที่ล้นๆเลยใช่ไหม
ใช่ล้วนๆเลยแล้วก่อนที่เราจะถมมันก็ไม่มีหญ้านะ
ครับ
มันเป็นเกลือแบบนั้นอ่ะ
อ่าครับเป็น
อ๋ออ๋อเป็นฝ้าเกลือขึ้นมาเลย
ใช่เกลือแผ่นเลยครับ ผมนึกบอกว่ามันทำนาไม่ได้
ครับเป็นดินที่เป็นคราบเกลือ
อืม เดี๋ยวเก็บภาพไปให้ดูเพราะว่ามีอยู่หัวไร่อยู่
ขึ้นมาเลย ครับ
แต่ตอนนี้มันน่าจะเป็นอินทรีย์วัตถุมันน่าจะสมบูรณ์
เห็นอยู่
ครับผมครับ
ของมัน ตรงนี้
แล้วก่อนที่จะมาปลูกพันธุ์เนี้ยพี่เคยปลูกพันธุ์อื่นไหม
ครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
ครั้งแรกทดลองครั้งแรกก็ไม่มีทดลองพี่ลงเลย
ไม่มีทดลอง
ลงเลย
ครับ
165ต้นเลย
เพราะว่าต้องไปศึกษาก่อนไปทำความรู้จักก่อนไปคลุกคลีก่อนแล้วถึงมั่นใจแล้วถึง
แต่ก่อน
อ๋อพอมั่นใจแต่ไม่เคยปลูกพันธุ์อื่นเนาะ
มาทำ ครับ
ใช่ครับผมวิ่งเข้าสวนมะขามเทศ เจ้าที่สำเร็จนะ
ครับ
ก็คือไปดูคนที่
ดูตั้งแต่เขาไปตัดแต่งกิ่ง
อ๋อ
ทำจนเขาไปเก็บ
อืม
จนลงหลุมคือทุกขั้นตอนเลยแล้วค่อย
ครับ
ใช่
เอามาทำ
ค่อยเอามาทำ
ที่นี่ไม่ใช่ได้แค่ผ่านการรับรองอินทรีย์แค่พืชนะครับที่นี่ยังได้ของประมงมาด้วยนะครับ
ใช่
ใช่ครับประมง
อ่า
เลี้ยงปลาก็เป็นอินทรีย์
ได้ ใช่ครับ
<laughs> ครับผม
เลี้ยงปลาอะไรครับ
ปลานิลครับ
ครับ
ปลานิลชื่อก็ชื่อพี่นิน
อ่าทำ
ก็เลี้ยงปลานิลโอเคฮะแล้วก็เป็นปลาของพี่นินด้วย
<laughs> ครับ ครับผม
ใช่ครับ
โอเคครับแล้วเคยไปดูพันธุ์อื่นไหมที่สวนอื่นที่ไม่ใช่เป็นพันธุ์เดียวกับเรา
พันธุ์สีชมพูใช่ไหม
พันธุ์สีชมพูเหรอชื่อพันธุ์
อ่าใช่
พันธุ์เขียวใหญ่
สีชมพูเลยเหรอ
สีชมพูทางโซนลพบุรี
ทางโซนลพบุรีทาง
ลพบุรี
ใช่ใช่
โซนสมุทรสาครแล้วก็แถวสระบุรีก็พบเขียวใหญ่
ครับ
ต่างไหมครับต่างจาก
แต่ ที่เราอยู่โนนไทยทำไมต้องใช้เพชรโนนไทยเพราะเรามันเป็นพื้นที่ของโนนไทย
อ่า
อ่าครับ
อ๋อเป็น
<laughs> ครับ
พืชประจำถิ่นเลย
ครับ
ใช่ครับ พืชประจำถิ่นที่โนนไทย
ครับ
ที่นนทไทยอ๋อนี่ก็คือเพชรนนทไทยนะฮะ
ได้ข่าวว่าตอนนี้ยื่นขอGI ขึ้นขอขึ้น
ใช่ครับขอ GI
อ๋อมีขอ GI ด้วย
ขอขึ้นทะเบียน GI
จริงๆคำว่า GI อ่ะ
เป็นพืชเฉพาะถิ่น
ขยายความหน่อยครับพี่
ครับผม
แค่ผมปลูก ในพื้นที่อำเภอโนนไทยผมก็ได้
ครับ
GI แล้วนะเพียงแต่ต้องการยื่นขอเอกสารสิทธิ์
ครับ เพื่อ
รับรอง
ครับ
เพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่ภูมิศาสตร์
อ๋อ
ครับผม
บ่งบอกพื้นบ่งชี้
บ่งชี้
ครับผม
พื้นที่
ครับ
เหมือนอย่างทุเรียน GI อะไรพวกนี้แหละมันก็แต่ละคนเขาก็มีกันนะอยู่อำเภอไหนก็อำเภอนั้น
อ่าครับใช่ครับ ครับผมก็จะเป็น
นี่มะขามเทศ GI
นะ
เป็นพื้นที่ที่มีมะขามเทศเป็นเขาเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ประจำ
ใช่
ประจำถิ่น
ใช่ครับพี่ประจำ
ประจำท้องถิ่นไป หลังจากเก็บผลผลิตเสร็จนะครับผลผลิตตรงนี้เสร็จก็เราก็จะตัดแต่งหรือว่าจะตอนกิ่งเพื่อจำหน่ายด้วยนะครับแล้วก็
ครับ
ท่านใดที่สนใจนะครับ กิ่งพันธุ์หรือว่าอยากจะมาดูเที่ยวชมสวนก็มาได้ครับ
ครับ
ก็เบอร์โทรติดต่อก็ 095 ครับ 458 4507 นะครับ
ครับผม
แล้วก็ ในช่องของ YouTube ครับ
ครับ
ก็คือ สวนมะขามเทศหวานโคราชครับ
ครับ
แล้วก็ Facebook ก็สวนมะขามเทศหวานโคราชเหมือนกันครับ
ครับผม
ก็เข้าไปดู guideline ก่อนก็ได้ครับ แล้วก็สนใจยังไงก็ แวะมาเยี่ยมเยียนมาดูแบบดูว่าอยากจะศึกษา
อ่า ครับผม
ถ้าขอโทษปรึกษาเนี่ยได้ไหม
ให้คำแนะนำ ได้ครับได้ครับ
อ่าครับผม
ฝากไว้ให้พี่นินนะครับก็
ครับผม
ครับผม
คือ
โอ้
ไร่เทพนะครับเหมือนเดิมกับดินเทพ
ครับ
ดินเทพ
ครับ
อีกตัวหนึ่ง
พี่นุ่นแนะนำอีกที
ตัวดินเทพเป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่ดีในดินนะครับผมตัวนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์อินทรีย์อีกตัวหนึ่งของทางไร่เทพนะครับที่อยากจะฝากให้พี่นินไว้ใช้ในสวนนะครับตัวนี้
ไร่เทพนะครับ
ถ้าอัตราการใช้นะครับก็ 50 ซีซีนะครับผม
ครับผม
ผสมน้ำแล้วก็ราดโคนได้เลยนะครับสำหรับแต่ว่าถ้าเกิดในกรณีที่เราจะใช้ฉีดคู่กับไร่เทพฉีดเข้าทางใบอัตราการใช้ก็คือตัวเนี้ย1ฝา
โอ้แจ๋วเลยตัวนี้
20
ผสมน้ำ200 ลิตรนะครับพี่คืออัตราการใช้จะใช้ไม่เหมือนกันตัวนี้ถ้าทางดินจะใช้เข้มข้นหน่อย
อ่า
ตัวนี้ก็คือของเราได้รับ การรับรองนะครับว่าเป็นอินทรีย์มีการทดลองด้วย
อืมแจ๋วเลยนะแจ๋วเลยอืม
มีการทดลองนะครับก็อยากฝากผลิตภัณฑ์ดีๆตัวนี้ไว้ให้พี่นินเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับขอบคุณมากครับ
โอ้ ขอบคุณครับ
นี่เลยสำหรับ
ครับผม
ที่ชอบใครที่ชอบใช้แบบออร์แกนิกนะคู่นี้เลยที่ผมบอกตลอดว่าทั้งแปลงผักแปลงผลไม้ถ้าใช้คู่นี้นะ
ครับ อ่า ครับ ครับ
พี่เขาก็ตรวจผ่านเห็นไหม เหมือนเดิมง่ายๆแต่ได้ผลอย่าลืมนะครับไร่เทพกับดินเทพนะครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับ
ครับ